นางเอกซุปตาร์ตลอดกาล อั้ม พัชราภา กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากทางจิตใจ หลังจากต้องสูญเสีย น้องสตางค์ สุนัขตัวโปรดที่เปรียบเสมือนสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัว ความผูกพันระหว่างเธอกับน้องสตางค์มีมานานหลายปี และเมื่อต้องจากลากันอย่างไม่มีวันกลับ ทำให้หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แม้เวลาจะล่วงเลยไปแล้ว แต่ความรู้สึกยังคงแน่นอยู่ในใจของเธออย่างไม่จางหาย ล่าสุด อั้ม พัชราภา ได้เผยความรู้สึกจากหัวใจผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า พยายามออกจากบ้านทุกวัน หาอะไรทำให้เหนื่อย ไม่มีพัก ทำบุญทุกอย่างที่ทำได้ ดูแลน้องๆที่เหลือให้ดีที่สุด แต่มันคงต้องใช้เวลา น้องใหม่หน้าคล้ายน้องสตางค์เลย เป็นข้อความสั้นๆที่สื่อถึงความเจ็บลึก และการพยายามเยียวยาหัวใจด้วยวิธีที่เธอทำได้ในแบบของตัวเอง หลายคนที่เคยมีสัตว์เลี้ยงเป็นเหมือนลูก ต่างเข้าใจความรู้สึกของอั้มเป็นอย่างดี การสูญเสียไม่ได้มีแค่ความเหงา แต่เต็มไปด้วยความเศร้า ความคิดถึง และความว่างเปล่าในชีวิตประจำวัน แฟนคลับจึงแห่กันเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ ส่งความรักอย่างล้นหลาม ไม่ใช่แค่ในฐานะที่เธอเป็นดารา แต่ในฐานะเจ้าของหัวใจที่เคยมีสัตว์เลี้ยงเหมือนกัน แม้ในวันนี้ อั้มจะยังอาจทำใจได้อย่างไม่สมบูรณ์ แต่การพยายามออกไปข้างนอก ทำบุญ และดูแลน้องๆตัวอื่นๆ คืออีกหนึ่งพลังบวกที่เธอมอบให้ตัวเอง เป็นการสู้กับความเศร้าแบบเงียบๆ ที่สะท้อนถึงหัวใจของคนที่รักอย่างแท้จริง